เรื่องนี้ต้องคุยกันพร้อมหน้าเว้ยเพราะเป็นเรื่องสำคัญมาก
นั่งก่อนค่ะนั่ง
เดี๋ยวมันเรื่องสำคัญอะไรครับน้องเอิร์ธ
เรื่องน้องเชอครับนะ
ไม่
นี่ ฟังนะเว้ย คือฉันเนี่ยไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นหมอมา เขาบอกว่าตอนนี้ น้องเชอน่าจะกำลังป่วยอยู่
ป่วย
อืม
ป่วยเป็นไร
เออ เจ้าไม่ได้เล่นมุกเป็นบอฮะ
บอ
ฉันยังเห็นเธอเนี่ยกินอิ่มนอนหลับแซบอยู่เลย
แต่ก่อนนี้อาจจะเป็นแบบนั้นเว้ย แต่พักหลังๆมาเนี่ยฉันสังเกตน้องเชอ น้องเชอมีปัญหาผิดปกติ โดยเฉพาะเรื่องการกินเว้ย ฟัง วันนั้นนะ
กลับมาแล้วค่ะ
อ้าวน้องเชอมาพอดีเลยมาค่ะมากินข้าวเย็น
น่ากินจังเลยค่ะ นี่มีแต่กับข้าวสายแดนทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
สายแดนยังไงครับ
ก็นี่ค่ะต้มจับสาย
ต้มจับชาย
นี่ก็ยำหมูยอ
โอ้ยยำหมูยอ
อันนี้ก็แกงเฮฮัลเลฮัลเลวังกาเฮฮัลเลฮัลเลวังกาจินนี่นะจะมานะฮ่าฮ่าฮ่า
ว้ายนี่คือ ถ้าพลังเหลือเยอะขนาดนี้จับให้ทำแบบฝึกหัดถึงเที่ยงคืนจะดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะเชอเหนื่อยเชอต้อแต่
โอ้ยยังไม่เหนื่อยเลยนะ
อ้าวแล้วนี่พี่วินกับพี่ซันไม่มากินข้าวกับพวกเราเหรอคะ
มันเพิ่งโทรบอกพี่เมื่อกี้เองครับว่ามันขอกลับดึกๆจะไม่มากินข้าวด้วย ไอ้วินก็ไปกินข้าวกับไอ้บอมส่วนไอ้ซันก็กินข้าวกับดาว ก็ไม่ยอมบอกกันตั้งแต่เนิ่นๆจะไม่ได้ซื้อของมาทำเยอะแยะขนาดนี้
ไม่เป็นไรนะคะพี่เอิร์ธเดี๋ยวเชอเนี่ยจะกินให้หมดเลยค่ะเชอจะฟาดให้เรียบเติมข้าวก่อนเลยค่ะไม่พอนะคะเนี่ยเชอกินคำเดียวก็หมดแล้ว
โอ้โหโม้จังเลยนะคะเนี่ย ของหวานตบท้ายมาแล้วค่ะ เฮ้ย เชอหนูกินหมดจริงๆเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แอบเอาไปทิ้งที่ไหนหรือเปล่า
โอ้ยพี่เอิร์ธทำอร่อยจะตายเชอจะเททิ้งทำไมคะเทลงท้องเชอดีกว่า
โอ้โหอุตส่าห์ทำต้มถั่วเขียวมาให้ไม่ต้องกินแล้วมั้งคะเก็บไว้กินวันหลังนะ
ไม่ต้องเก็บค่ะพี่เอิร์ธเชอยังหิวอยู่เลยค่ะเดี๋ยวเชอกินเอง
ฮะ
นี่มาเลย
เชอพี่ถามจริง
ๆเฮ้ย น้องเชอกินหลายปานนั้นเลยบ่อีหลีบ่
อีหลี คอยขึ้นหรือยังขุนขิ้งลูกหยาบหยาบอยู่
หรือว่าวันนั้นน้องเชอหิวจัดก็เลยกินเยอะเป็นพิเศษครับ
น้าเด่นครับคือน้องเชอเนี่ยไม่ได้กินเยอะเฉพาะวันนั้นนะครับ น้องเชอกินเยอะติดต่อกันแบบนี้สามสี่วันแล้วเว้ย
ฮะ
จริง
พี่แน่ใจนะพี่ว่าเชอไม่ได้เอาไปเททิ้งหรือเอาไปแบ่งให้ใคร
ไม่ได้เททิ้งไม่ได้แบ่งให้ใครเลยเว้ยซัน นี่ คือ สามสี่วันมาเนี่ยฉันจับตาดูการกินของน้องเชอเนี่ย ทุกวินาทีเลยเว้ย เชอกินเอากินเอาแบบว่าไม่รู้จักอิ่มเลย
ปกติถึงน้องเชอจะชอบกินเนี่ยแต่ก็ไม่ได้กินเยอะแยะขนาดนี้นะคะเนี่ย
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ